สวัสดีค่ะ Jidapa Garden นะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะ อันนี้แนนกำลังผสมพีทมอสนะคะสำหรับเตรียมการเพาะกล้านะคะ พีทมอส1ถุงนะคะแนนใช้70ลิตรนะคะของคัสแมนนะคะแล้วก็ใช้ขี้ไก่1ถุงนะคะเพื่อให้ผักของแนนโตไวๆนะคะแนนใช้แค่ถุงเดียว น้ำหนัก3กิโลนะสำหรับปุ๋ยขี้ไก่ของแนน1ถุงนะเป็นขี้ไก่ล้วนนะคะ หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะเป็นขี้ไก่ล้วนนะคะไม่มีแกลบนะคะ แล้วก็จะผสมเข้ากัน อันนี้70ลิตรนะคะ พีทมอส สำหรับ อนุบาลกล้าโตนะคะแล้วก็สามารถเพาะได้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปเอาน้ำหมักนะคะน้ำหมักขี้ไก่เนาะ แล้วก็ EM นะคะมาเติมหมักไว้นะคะทุกคนใส่จุลินทรีย์ลงไปนะคะเขาจะได้ต้นโตๆค่ะ แนนจะให้ดูความแตกต่างของ2ถังนะคะอันนี้เป็นถังของน้ำหมักขี้ไก่นะคะแนนได้เติม EM ลงไปนะคะแล้วก็ใส่ขี้ไก่ลงไปค่ะถ้าถังที่เราหมักมีฟองอยู่ด้านหน้าแบบนี้แสดงว่าปฏิกิริยาของเขายังไม่สมบูรณ์นะคะเขายังทำการย่อยสลายอยู่เรายังไม่ต้องใช้นะคะรอจนกว่าเขาจะยุบลงจนมีลักษณะน้ำนิ่งแบบนี้นะคะในถังที่2ถังนี้จะเก็บไว้ก่อนนะคะแล้วก็ถังควรจะตั้งอยู่ในร่มนะคะไม่เจอแดดนะคะเราเป็นถังสีดำค่ะอันนี้แนนจะปิดไว้ก่อนนะคะส่วนถังที่แนนจะตักมาใช้คือถังที่สงบแล้วนะก็คือเชื้อของเขาเริ่มนิ่งแล้วนะคะ จากนั้นนะคะให้เรา นำน้ำหมักชีวภาพมาผสมในน้ำนะคะ แล้วก็ลดราดได้เลยค่ะ ให้เปียกพอชุ่มนะคะ แล้วก็คนให้เข้ากันนะคะ ตัวนี้แนนลดราดไปแล้วนะคะ ทุกคน เป็นการเติมจุลินทรีย์ที่มีชีวิตให้กับดินนะคะ
ตะไคร้มีหรือยังคะ
เวลาที่เราเอาต้นกล้าอ่อนของเราปลูกลงไป ผักของเรานอกจากจะมีสารอาหารที่เพียงพอแล้วก็พร้อมต่อการเจริญเติบโตแล้ว ยังทำให้ดินของเราเป็นดินที่มีชีวิตนะคะ จุลินทรีย์ตัวนี้ก็จะสามารถ ไปย่อยสลายสารต่างๆที่อยู่ในดินทำให้ผักเราโตได้ค่ะ เมื่อผสมเรียบร้อยแล้วนะคะ แนนก็จะเอาถาดหลุมนะคะ มาทำการเติมลงไปนะคะ ตัวนี้ถาดหลุมสำหรับปลูกผักสลัดส่วนใหญ่แล้วแนนจะใช้เป็นถาดหลุมขนาด 200 หลุมต่อ 1 ถาดนะคะ แล้วก็ 105 หลุมต่อ 1 ถาดค่ะ ซึ่งเป็นถาดหลุมที่เพียงพอต่อการเจริญเติบโตของผักกลุ่มนี้นะคะ เนื่องจากกลุ่มของผักสลัดจะโตไวค่ะ แต่ถ้าเป็นกลุ่มของเคลนะคะ เราสามารถใช้ถาดหลุมที่มีขนาดใหญ่ขึ้นนะคะ เช่น 72 หลุมต่อ 1 ถาดนะคะ หรือ 105 ค่ะ ตัวนี้แนนปลูกทั้งต้นกล้าอ่อนนะคะ ถ้าเรามี ดินพีทมอสที่มีสารอาหารที่เพียงพอนะคะ ตัวนี้เราสามารถเลี้ยงต้นกล้าได้ 1 เดือนเกือบถึง 2 เดือนเลยนะคะ ดูว่าต้นกล้าของเรามีใบแท้ไหมนะคะ เมื่อมีใบแท้แล้วเราถึงจะย้ายต้นกล้าของเราไปปลูกนะคะทุกคน ซึ่งตัวที่แนนจะนำมาปลูกตัวนี้แนนได้ทำการเพาะเมล็ดแบบควบแน่นไว้แล้วนะคะ ซึ่งต้นกล้าของแนนมีอายุประมาณ 3-4 วันนะคะ แล้วก็รดน้ำให้ฉ่ำค่ะ เอามา ปลูกแบบนี้ได้เลยนะคะ เมื่อปลูกต้นกล้าลงไปในพีทมอสแล้ว วางในร่มก่อน 1-2 วันเพื่อให้ปรับสภาพนะคะ จากนั้นเราต้องนำเอาต้นกล้าของเรามาวางใต้สแลม 50% ค่ะ ผักสลัดชอบแดดนะคะ ดังนั้นต้องรักษาความชื้นนะคะ ไม่งั้นถ้าพีทมอสของเราแห้ง ต้นกล้าของเราจะตายค่ะ แล้วทำให้รากของเขาไหม้ด้วยนะคะ รากของเขาจะแห้งค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ดูจนจบคลิปนะคะสำหรับใครที่ชอบการปลูกผักของแนน อย่าลืมเข้ามากดไลค์และก็แชร์คลิปให้กับแนนนะคะ แนนจะทำคลิปให้เพื่อนๆดูกันค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ